ดีค่ะ วันนี้นะคะสวนภควินนะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปเก็บ ถั่วฝักยาว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องข้ามท้องร่องตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย ไปกันเลยค่ะ หลังจากที่ได้ข้าม หลังจากที่ได้ข้ามจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ให้ดีเป็นขั้นโปรเมื่อไหร่เดี๋ยวดีจะอัดคลิปด้วยแล้วก็ข้ามด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถนะคะ นี่ค่ะ พอหลังจากที่เราข้ามมาแล้วนะคะ นี่เลย อันนี้ลง อันนี้เป็นเอ่อฝรั่ง เอ่อ ข้างในเป็นชมพูนะ เดี๋ยวนะจำจำชื่อพันธุ์ไม่ได้เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นลำไย นี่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 ทุกคน เห็นไหมถั่วฝักยาวของเราของเราไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยนะคะเห็นไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมทางนู้นนะคะ ทางนู้นย่าย่ากะหลานก็กำลังเดินทางข้ามมา อันนี้มะเขือค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้มะเขือนี่นี่นี่อันนี้ถั่วเห็นไหม นี่นะ นี่ค่ะ ไอตัวแสบข้ามมาแล้วค่ะ ไอตัวแสบขึ้นมาแล้วค่ะ ขึ้นมาทำอะไรคะลูก
คือมาเตะมะขาม
ทำอะไรคะ ขึ้นมาทำอะไรคะ
เตะ
ทุกคนมา เดี๋ยวมาตัดถั่วกันค่ะ ทุกคนเห็นไหม เวลาถั่วฝักยาวออกมานะ เห็นไหมคะ ว่าเขาก็จะมีมีตาตรงนี้ด้วย ฉะนั้นเวลาเราตัดนะ เราก็จะตัดเฉพาะตรงนี้ เพราะว่าในส่วนตาตรงนี้ค่ะ มีมีโอกาสที่จะงอกออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวนะกรรไกรก็ หักเลยไหม หักได้เนาะยาก นี่หักอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ หักก็ได้นะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ ผลิตออกเยอะแยะเลย เห็นไหมคะ กรรไกรตัวนี้มันชำรุดแล้วนะเนี่ย แน่ อันไหน อันไหนอีกยาก ตรงไหนอีก นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่ ย่าค่ะ ย่า ย่าถอยออกไปหน่อยก็ได้ <laughs> ย่าไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นโอเคนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ ได้เยอะแล้ว มา ย่าเดิน อัน อันนี้ อันนี้เอาไหม ไม่เอา นี่ค่ะ ก็จะมีอีกเวิร์กหนึ่งนะคะ ก็จะมีอีกเวิร์กหนึ่งค่ะ นี่ค่ะทุกคน เวิร์กนี้ค่ะ ก็จะมีเวิร์กนี้ นี่ นะคะ นี่ค่ะ โอ้ได้เป็นกำแล้วนะ นี่มุมนี้เยอะ มุมนี้เยอะเลยค่ะ ชึบ ชึบ ตรงนี้ค่ะย่านี่นี่มุมนี้ย่า ย่าย่าพูดได้นะย่าพูดได้
<chuckles>
<laughs> ย่าพูดได้นะอ่า แล้วก็ตรงไหนย่าตรงตรงนี้ได้ได้ไหมย่านี่นี่นี่ย่ามุมนี้
อืม
นี่ข้างล่างนี้ นะคะ อันนี้เขา นี่พอพอโตขึ้นมาปุ๊บมันออกเลย เจือบ เจือบนี่ค่ะ ย่าแล้วแล้วอันนี้ได้ไหม
อืม
อันนี้เราปลูกไว้เพื่อทานเองนะคะคือปลูกไว้นิดหน่อยแหละแต่ว่าขนาดปลูกไว้นิดหน่อยยังทานไม่ทันเลยก็ถ้าเรารอบนี้เราเก็บได้เยอะเดี๋ยวเราก็จะแบ่ง ให้กับญาติสนิทมิตรสหายนะคะ กรรไกรบอกว่า นี่ค่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวไล่เก็บก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวนี่จะอัปเดตให้ดูว่ารอบนี้เราเก็บได้แค่ไหนเยอะแค่ไหนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ